บรรยากาศกันต่อที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ จังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปี 2566 โดยมีทางด้านของนายทวี เสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำหัวหน้าส่วนราชการ และพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีดังกล่าว
สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี 2566 จัดขึ้นทุกวันที่ 28 ของเดือน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นสถาบันหลักของชาตินั่นเองนะครับ